ถอยหลังมาให้ดู เวลากราบเนี่ยครูบอกไปแล้วว่าทางหลวงพ่อ นะครับท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรโกศลเนี่ยจะให้เรากราบคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับพระอรหันต์ของลูก นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเราจะกราบแบบเป็นจางนะ ตอนนี้ดูก่อนว่าเรียบร้อยหรือยัง อ้าว เมื่อเรียบร้อยทั้งหมดพนมมือ นักเรียนพนมมือขึ้น ยืนตัวตรง นะครับ อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลงไปก่อนอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ขึ้นมาอัญชลี กล่าวตามคุณครูดังๆเลย กายกรรมสาม พูดดิพูดตามดังๆกายกรรมสาม พนมมือขึ้น พูดดังๆนะให้ดังกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใดที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ที่ข้าพเจ้าได้ละเกินผู้มีพระคุณ ด้วยกายกรรมก็ดี ด้วยวจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ด้วยความประมาท ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรม กรรมนั้นแก่ข้าพเจ้า เพื่อความบริสุทธิ์ ในการประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้าพเจ้าสำนึกแล้วในกรรมนั้น ขอให้คุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณ ได้อโหสิกรรมให้กับลูก ในทุกๆเรื่อง ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ มองยกโทษให้แล้วนักเรียนอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท โอบกอดแม่แล้วนั่งเก้าอี้คุณแม่ลุกเลยนะ อ้าว ถอดเสื้อ ถอดเสื้อผู้ปกครองยืนด้านหลังนะครับยังไม่โปร่งนะฟังสัญญาณถอดเสื้อถอดเข็มขัด เก็บเสื้อได้เลยนะนั่งบนเก้าอี้นักเรียนน่ะถอดเสื้อนักเรียนออกเข็มขัดด้วยเดี๋ยวจะเปียก เข็มขัดต้องไปรัดผ้าขาว ถอดเสื้อไปกับพระนะครูบอกนะพระเนี่ยให้บอกนะไม่ว่าจะเป็นพระสายศีล นาฬิกาเนี่ยบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า บอกให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ที่พระเลย ไอ้ดึงเก็บออกมานี่ดึงออกมาตรงนี้ เบิร์น นักเรียนหลบนะเดี๋ยวเก็บเสือก่อน ดึงเสือออกมาเดี๋ยวมาม้วนตรงนี้ดึงเสือออกมา เสร็จแล้วนั่งลงนะเข็มขัดนะถอดไว้เดี๋ยวพวกผมเก็บ ให้ฟังนะครับ ตอนนี้ยังไม่นะเราจะพร้อมกันนะ เวลาเก็บผมเสร็จเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะเดินปลงผมเลยแล้วผู้ปกครองไม่ต้องรีบมีช่างเขาจะมาปลงผมด้วยใบมีดให้ด้วยปลงผมปลงคิ้ว นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็นำไปล้างผมในน้ำข้างๆนะครับแล้วไปที่ห้องน้ำได้เดี๋ยวรอก่อนแป๊บเดียว เก็บเสื่อกันครับตรงด้านหน้าไอ้ตังก็ไปดึงออกมาตรงด้านหน้าเนี่ย ดึงลากออกมาตรงกลางก็จบเลย เนี่ยดึงออกมาเนี่ยมาม้วนตรงกลางเนี่ยเราไม่ได้รู้ นักเรียนถือใบบัว พนมมือขึ้น เนี่ยใบบัวเนี่ยบางครั้งคุณพ่อคุณแม่จะได้เอาผมไป นะจะได้ไม่หกเยอะ ผู้ปกครองไปนะครับผู้ปกครองหยิบกรรไกรขึ้นมาครับผู้ปกครองหยิบกรรไกรขึ้นมาอย่าเพิ่งขลิบนะ อย่าเพิ่งขลิบ หยิบกรรไกรขึ้นมาครับใครยังไม่มี หยิบกรรไกรขึ้นมานะครับฟังนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวเราจะ ขลิบพร้อมกัน เดี๋ยวนับ1 ถึง 9นะ9 9หน้านะ1 2 3 4 5 6 7 8 9หยิบเลยครับ หยิบเลยครับนิมนต์พระอาจารย์เลยนะครับ นิมนต์พระอาจารย์เลยนะครับ อยู่กับคุณนายคุณนายอย่าลืมเดิน เดินด้วยนะมีดแหลก นั่งรอนะผู้ปกครองที่ คลิปผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ให้ใจเย็นๆไม่ต้องร้อนไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านเดินตรงเอง นะครับเรามีเวลาถึงเกือบ4 โมงนะครับเกือบ2 ชั่วโมงขอความร่วมมือผู้ปกครองไม่ต้องใจร้อน นะครับไม่ต้องใจร้อนถ้าใครสามารถ บางคนไม่มั่นใจอยู่ในโปงนะครับเดี๋ยวจะ มีเลือดเยอะนะรอให้พระอาจารย์ท่านเดินโปงให้นะครับ ใบมีดกับคุณนายแล้วต้องกองลังหนึ่งไปนะคุณนายอ่ะ เดินกระจายเลยครับเดินเลยดูเลย ไว้